สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ คุณได้พลังงาน The World นะคะกลับหัวส่วนเขาเป็น 5 ถ้วยนะคะ กลับหัว ความสัมพันธ์ของคุณ 2 คนถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเนี่ย แต่ว่าในฝั่งของคุณแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่จบลงซะทีเดียวนะคะไพ่ The World นะคะ ปกติตั้งตรงหมายถึงการจบวัฏจักรแต่พอมันกลับหัวมันหมายถึงว่าวัฏจักรความรักตรงนี้มันยังไม่สิ้นสุดเนาะตัวเขาอาจจะยังไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่นะคะว่าเขาได้สูญเสียสิ่งสำคัญหรือว่าการที่ความสัมพันธ์มันไม่ดีเนี่ยมันจะต้องทำให้เขารู้สึกแย่หรืออะไรอย่างเงี้ยเมย์มองว่าเขายังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ยังไม่ค่อยเห็นคุณค่าเท่าไหร่ในความสัมพันธ์นะ ก็ในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีการกลับมาขอโอกาสหรือว่ามีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ตรงนี้ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกนะเมย์มองว่าความสัมพันธ์ยังไม่จบหรอกเพียงแต่ว่าแฟนคุณเขาอาจจะไม่ค่อยแบบ active หรือว่ารู้ตัวเท่าไหร่ แต่ตัวคุณเนี่ยรู้นะคะ ถึงความสัมพันธ์ที่มันยังไม่สิ้นสุดนะคะ เดี๋ยวจะมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะ วันนี้นะคะจะเอาวานเปิดทางให้คุณนะคะ ขอพรได้ Ask your angels อยากให้ทิศทางความสัมพันธ์เป็นยังไง สามารถขอพรได้เลยนะคะ คุณจะสมหวังนะคะ